สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับได้อัปเดตเรื่องราวของโรนัลโดนะครับ เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะใครไม่ได้ดูสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็ต้องกลับไปดูย้อนเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่อง บทที่หนึ่งของโรนัลโดนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยเดินเข้าอุโมงค์ก่อนเกมนะครับ เอริก เทนฮากบอกว่าเมื่อวานนี้เขาจะจัดการนะครับ จัดการจริงๆนะครับ จัดการจริงๆนะครับ ลองไปฟังเรื่องราวเริ่มต้นก่อนนะ และและในสื่อต่างประเทศฟันฉับเลยนะ โรนัลโดจะต้องอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ ต้องอยู่ต่อเพราะอะไรนะครับ ผมได้อธิบายในสรุปข่าวการย้ายทีมแบบละเอียดมากนะครับ แต่ในเช้าวันนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าโทษของโรนัลโดนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยครับ เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ เขาจะไม่มีชื่อในการลงสนามกับเชลซีนะครับ วันนี้ผมมีพรีวิวด้วยนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ไม่มีโรนัลโดลงสนามนะครับ รวมถึงการทำนายผลด้วยนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ วันนี้ข่าวสนุกนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดก่อนนะครับ เรื่องราวของโรนัลโดในเช้าวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง breaking news นะครับ ดังพอๆกับปลดสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ คริสเตียโน โรนัลโดนะครับ จะไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับ ในเกมที่จะไปบุกไปเยือนเชลซีในวันเสาร์นี้นะครับ นักเตะที่เหลือในทีมนะครับ ต้องการสมาธิอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เพื่อเตรียมการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับ ไม่มีโรนัลโดแน่นอนนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขียนไว้อีกนะครับว่าการตัดสินใจของ Manchester United ในครั้งนี้นะครับ เอริก เทนฮากมีจุดยืน และการตัดสินใจของเขาสถานการณ์ของโรนัลโดได้รับการตัดสินโดยเอริก เทนฮากและได้รับอนุมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสโมสรและคณะกรรมการบริหารนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นจุดสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับ สำหรับผมนะ มันก็เป็นแค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ผมจะบอกโรนัลโดไว้เหมือนกันนะ เหมือนเกมเกมหนึ่งแหละนะครับ เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยเขาชัดเจนนะครับ เขาชัดเจนเดี๋ยว คือตบมือข้างเดียวไม่ดังนะเดี๋ยวผมจะอ่านในส่วนของโรนัลโดที่ออกบทความไว้ใน Instagram แบบละเอียดนะครับท่านฟังแล้วท่านจะเข้าใจโรนัลโดเลยแต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจโรนัลโดเลยแหละนะครับถ้าเป็นผมนะผมก็ทำเหมือนโรนัลโดเหมือนกันผมบอกเลยนะผมกล้าพูดเลยนะครับก็ได้รับการตัดสินใจจากคณะกรรมการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโรนัลโดเนี่ย เขาได้เปิดเผยความรู้สึกออกมาทันทีนะครับหลังจากที่สโมสรและเอริก เทนฮากได้ดำเนินการบทเรียนแบบนี้นะครับโรนัลโดได้พูดแบบสรุปนะผมเอาของโรมาโน่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะอ่านแบบเต็มให้ เขาแค่รู้สึกว่าต้องทำงานหนักต่อไปถูกต้องครับมันเป็นหน้าที่และสัญญาไง การสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมและการเตรียมพร้อมนี่คือ Manchester United เรายืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็ข้อความฉบับเต็มนะครับข้อความฉบับเต็มเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ทีนี้ เรื่องราวสำคัญก็คือในเกมกับเชลซีเนี่ยเอริก เทนฮากยืนยันนะครับว่าโรนัลโดจะถูกถอดออกจากทีมนะครับแล้วก็ได้ official ไปแล้วทีนี้เนี่ย หลังจากที่โรนัลโดเนี่ยแน่นอนครับไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยยังจะต้องมีสมาธิ กับเกมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ไอเดี๋ยววันพรุ่งนี้สิวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ตามรายงานจาก The Atlantic แล้วครับ The Atlantic เนี่ยเขาเขียนข้อมูลได้ละเอียดมากเขาบอกว่า โทษของโรนัลโดนะโทษของโรนัลโดคือหนึ่ง แยก จากทีมชุดใหญ่ ไปฝึกซ้อมคนเดียว ในอีกสามวันข้างหน้า วันนี้ยังซ้อมกับชุดใหญ่อยู่นะ แต่อีกสามวันเนี่ยคุณไปซ้อมคนเดียวเพื่อเป็นการลงโทษ นี่คือโทษของโรนัลโดนะครับ การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นเอริก เทนฮากเนี่ยสนับสนุนจากบอร์ด และแถลงการก็ออกมาดังนั้นนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับโรนัลโดคือเอาตรงนะมาคารัสฟอร์ดเนี่ยจะเล่นในช่วงเวลาที่เหลือโรนัลโดไม่รู้จะโดนแบนกี่นัดนะครับไม่ใช่แบนนะคือจะถูกคือจะไม่มีชื่อในทีมกับเกมเชลซีแล้วก็จะมีจะไม่มีชื่อกับทีมต่อไปหรือไม่นะครับอยู่ที่ตัวของเอริก เทนฮากนะครับ โรนัลโดเนี่ยย้ายมาจากยูเวนตุสนะครับในปีหกสี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาได้รับความสนใจอย่างมากจากแมนซิตี้แต่เขาเลือก Manchester United นะครับฤดูกาลที่แล้วยิงยี่สิบสี่ประตูนะครับสิบแปดประตูเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ โรนัลโดเนี่ยมีเรื่องยุ่งยากมากมายตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมีเรื่องยุ่งยากมากมายนะครับโอเค ทีนี้เรามาโฟกัสสิ่งที่เป็นเสียงสะท้อนของโรนัลโดบ้างนะครับเขาบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับ ก็หลังจากที่โรนัลโดนะครับถูกเว็บไซต์สโมสร Manchester United นะครับบอกว่าไม่มีชื่อในเกมวันเสาร์นี้นะเขาก็ได้โพสต์ใน Instagram ของเขาไว้ว่า ผมเป็นคนเดียว และเป็นมืออาชีพแบบเดียวแบบเดียวกัน ที่เล่นฟุตบอลมาตลอดยี่สิบปี ที่ผ่านมาเนี่ยผมเล่นฟุตบอลอยู่ในระดับสูงระดับท็อปมาตลอด และเคารพบทบาทในการตัดสินใจของตัวเองเสมอคือตัวเองเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ยังเด็ก นักเตะที่อายุมากกว่าและนักเตะที่มีประสบการณ์กว่า ได้สอนและให้ความสำคัญผมให้ความสำคัญเสมอ ในเวลาต่อมาเนี่ยผมก็ได้สร้างนะครับพยายามสร้างแบบอย่างให้กับตัวของเด็กๆในการเติบโต โชคไม่ดีไม่สามารถทำได้เสมอไปและบางครั้งนะ ความร้อนแรงของเวลาในการทำบางอย่างมันคือบางทีมันมีช่วงเวลาที่มันร้อนแรงก็ต้องร้อนแรงเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ ผมแค่รู้สึกว่าผมเนี่ยต้องทำงานหนักต่อไปที่แคริงตันเท่านั้น สำในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมของผม และพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น การยอมรับแรงกดดันมันไม่ใช่ทางเลือกเลย มันไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ที่นี่คือ Manchester United เราสามัคคีและยืนหยัด อีกไม่นานเราจะได้พบกันนะครับโรนัลโดเขาพูดว่าคือความหมายก็คือยังไงก็เจอนะครับเพราะยังมีสัญญาอยู่นะครับ The uh Daily The Mirror นะครับ The Daily uh Daily Mirror เอาง่ายๆนะเขาบอกว่าโรนัลโดนะครับนอกจากแยกซ้อมอีกสามวันนะแยกซ้อมเดี่ยว จะถูกปรับเงินหนึ่งล้านปอนด์หนึ่งล้านปอนด์นะครับจากการกระทำครั้งนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอนาคตที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่แน่นอนเพราะว่าสัญญาของโรนัลโดเนี่ยเป็นจบฤดูกาลนี้คือหมดแล้วมันมีออปชั่นบวกหนึ่งปีท่านคิดว่าโรนัลโดจะต่อกับแมนยูไหม ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามก็คือที่มิถุนายนที่ถึงเนี้ยปีหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ลงแค่หกนัดจากสิบสองนัดยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับ ได้ยิงแค่ ยิงน้อยมากยิงน้อยมากก็คือโอกาสไม่มีนะครับมาคัส แรชฟอร์ดจะรับหน้าที่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแถลงส่วนตัวส่วนตัวนะ คราวนี้นะครับผมจะมาโฟกัสที่บอร์ดนะครับเมื่อคืนนี้บอร์ดเนี่ยต้องตัดสินใจอะไรหลายอย่างมากนะกับผลกระทบนี้นะครับ คณะกรรมการของสโมสร Manchester United นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทั้งหมดของเอริก เทนฮากนะครับบอร์ดบริหารยอมรับนะว่าการตัดสินใจหนุนเอริก เทนฮากเป็นเรื่องที่ทำถูกต้อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้นะครับการที่ปลดอ่าไม่ใช่ปลดสิเหตุการณ์นี้แหล่งข่าวเขาบอกว่าเอริก เทนฮากเนี่ยได้จัดการแบบเด็ดขาดนะครับและที่สำคัญก็คือสโมสรไม่พูดอะไรมากนะเป็นการแถลงการอย่างเป็นทางการแบบสั้นๆนะครับโรนัลโดจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมในวันเสาร์ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ต้องให้แยกซ้อม ทีนี้มาฟังในส่วนของโรมาโน่นะครับโรมาโน่เขาก็อธิบายว่าบอร์ดหนุนจุดยืนของเทนฮากในการตัดสินใจ drop โรนัลโดอย่างเต็มที่ The Express The Express นะอีกแหล่งข่าวหนึ่งเขาบอกว่าเทนฮากและโรนัลโด สถานการณ์ถ้าเป็นนอกฉาก ถ้าไม่ใช่สนามซ้อมนะ แทบไม่มองหน้ากันนะครับแย่ลงมากกว่าเดิมอีกไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โรนัลโดนะครับในโซเชียลมีเดียแน่นอนเขาเขาทวิตอย่างนี้นะก็เป็นการทวิตที่เป็นจากจากความรู้สึกตลอดคือเอาง่ายๆ โรนัลโดได้พูดความรู้สึกของตัวเองไว้ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้หมดแล้วนะครับก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อล่ะก็ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็พูดไปแล้วนะว่าริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยเขาออกมาบอกนะครับว่าถ้าโรนัลโดไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริก เทนฮากนะ ริโอบอกเลย คุณจะต้องปล่อยโรนัลโดออกไปนะครับแล้วคุณก็ต้องชดเชยเงินค่าใช้จ่ายมหาศาลรวมถึงสัญญากับสปอนเซอร์ทุกอย่างนะครับก็ถ้าเอริก เทนฮากฟันธงอย่างนี้นะแน่นอน โรนัลโดเนี่ยคงจะไม่ต่อสัญญาหรอกแต่ว่าคุณต้องปล่อยโรนัลโดออกไปนะครับถ้าเร็วสุดก็เป็นตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับก็ถือว่าเวลานี้จอร์จเมนเดสยังคงต้องทำงานหนักนะครับต้องทำงานหนักแน่นอนนะก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เอ่อเดี๋ยวบทความของไหนอีกเนี่ย เอาแล้วเนาะเรื่องราวของโรนัลโดนะครับก็ เรื่องราวของโรนัลโดทั้งหมดนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอห์นโมทอฟกันนะครับก็จอห์นโมทอฟนะครับก็ตอนนี้นะเขานอกจากเขาไม่ออกตัวเขาไม่ออกตัวเขาเนี่ยได้แจ้งกับเอริก เทนฮากไปแล้วนะครับว่าตลาดเดือนมกราคมเนี่ย จะไม่ได้ซื้อใครนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเอริก เทนฮากนะครับผู้อำนวยการฟุตบอลของ Manchester United ครับได้เสนอแนะนะครับได้แจ้งเอริก เทนฮากแล้วว่า Manchester United จะไม่เซ็นสัญญากับใครในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ย drop โรนัลโดนะแน่นอน เขาอาจจะมีความเคลื่อนไหวในตลาดเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือ Manchester United เนี่ยตระหนักในการลงทุนเราใช้เงินไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นห้าคนและที่สำคัญก็คือโมทอปมองว่าควรจะใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ให้ให้คุ้มให้หมดให้หมดก่อนใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ก่อนแล้วค่อยเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ในช่วงของซัมเมอร์นะครับอนาคตที่ไม่แน่นอนของโรนัลโดเนี่ยอาจจะทำให้ Manchester United ต้องเซ็นสัญญากับใครบางคนก็ได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United เนี่ยผมบอกกันเลยว่าโอ้โหหลากหลายมากนะครับ วันนี้นะครับเฟร็ดนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าวันนี้เขามีความสุขมากเฟร็ดกล่าว เฟร็ดบอกว่า วันนี้คาเซมิโร่นะครับและเฟร็ดเนี่ยการทำงานร่วมกันนะครับคือเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลด้วยกันเนี่ยเล่นกองกลางด้วยกันเนี่ยเขายอมรับนะครับว่าตอนนี้ ตัวของ เฟร็ดและก็ตัวของคาเซมิโร่มีความสุขทั้งคู่นะครับเฟร็ดกล่าวว่าตัวของคาเซมิโร่เนี่ยเป็นกองกลางที่มีประสบการณ์มากมายผมมีความสุขมากกับการได้เล่นกับคาเซมิโร่เขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่นะ ที่สำคัญก็คือคาเซมิโร่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญของเกม Manchester United มากอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาสามารถช่วยเหลือสกอตแม็กโทมิเน่ได้มาก ทั้งสองคนมีความสำคัญ ถ้าทุกคนได้เล่นกับคาเซมิโร่คุณจะรู้ถึงคุณภาพของเขาความสำคัญของเขาและที่สำคัญก็คือเราทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือสิ่งที่เฟสกล่าวถึงคาเซมิโร่นะครับเรามีเกมใหญ่ที่จะต้องแข่งขันในวันเสาร์นี้เฟสก็บอกนะครับว่าแน่นอน Manchester United กับการเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่มันยอดเยี่ยม ทีนี้เนี่ย เฟร็ดยังพูดถึงแอนโทนีด้วยนะครับเฟร็ดได้กล่าวว่าแอนโทนีเป็นนักเตะที่ดีมากๆและยังเด็กมากเฟร็ดกล่าว แต่การที่เขามาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายสักวันหนึ่งเนี่ยแอนโทนีนะครับก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเขามีความสามารถในการยิงประตูแน่นอนผลงานอย่างนี้ทำให้ Manchester United อยู่อันดับห้าของตารางนะครับแล้วก็มีคิวที่จะต้องเจอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนี่คือเรื่องราวของเฟสนะพูดซะเห็นภาพหมดเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิลานชากิเนียกันนะครับก็การเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์มิลานเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับมิลานชากิเนียนะครับเป็นดีลที่หลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเนี่ยต้องการเขาเพราะเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ เอาวันนี้นะครับเปเป้นะครับมาลต้าผู้อำนวยการของอินเตอร์มิลานนะครับได้ออกมายอมรับนะครับว่ามิลานชากิเนียนะครับสามารถเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรได้อนาคตระยะยาวนะครับกับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับคือสัญญาเขาจะหมดแล้วนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ หกสิบจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับชากิเนียแต่เราก็ปฏิเสธไป ในอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวของมาราต้าพูดถึง สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยคือเชลซีแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์นะครับต่างก็ให้ความสำคัญกับชากิเนียเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ยสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับสามารถที่จะขายชากิเนียได้ในราคา สิบ ล้านปอนด์เพราะว่า สัญญาจะหมดในเดือนมิถุนายนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมาลต้าต้องการต่อสัญญากับชากิเนียมากกว่านะเราได้หารือกับสถานการณ์ของสโมสรแล้วเราต้องการบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่เพราะเขารักอินเตอร์มิลานสิ่งที่มอรต้ากล่าวถึงชากิเนียนะครับ มอรต้ายังพูดถึง Financial Times นะครับพูดในใน Financial Times ในสื่อนะเขาบอกว่าเจ้าของอินเตอร์มิลานเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังคิดจะขายสโมสรอินเตอร์มิลานอยู่เหมือนกันเจ้าของที่เป็น คนต่างชาตินะ ผมจำไม่ได้ว่าชาติไหนนะ แต่เขาบอกว่าสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการเงินนะครับ อ๋อ นายเจียงเหรอ นายเจียงน่าจะใช่เจียงนะเนี่ย ทีเนี้ยเขาลงทุนหลายพันล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขายังอยู่กับสโมสรนี้อยู่ การรั้งมิลานชากิเนียยังคงเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่นะครับ ก็แจ้งให้กับแฟนอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ว่าจะเซ็นสัญญากับมิลานชากิเนียได้เนี่ยต้องเจรจาดีๆ สโมสรอินเตอร์มิลานยังไม่ได้ official นะ แต่ดูเหมือนว่าเขายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาโคอาเซซิโอกันนะครับ ก็เป็นบทความในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษในมาในอังกฤษด้วย แล้วก็ในมาก้าด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ คาโรอันเชลตินะครับ ได้ออกมาพูดถึงอาเซนซิโอไว้นะครับว่าเวลานี้นะครับ อันเช่บอกว่าหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนะ บทบาทใหม่ของอาเซนซิโอจะเกิดขึ้นนะครับ อาเซนซิโอนะครับ สัญญาจะหมดในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เอซีมิลาน รวมถึงบาร์เซโลนาคู่แข่งของอามาดริดนะครับ สนใจที่จะเซ็นสัญญากับอาเซนซิโอแบบฟรีๆนะครับ ในฤดูกาลนี้อาเซนซิโอได้เล่น สี่สิบหก นาทีนะครับ ได้เล่น หก เกม ตอนนี้รวมกันทั้งหมด หกสิบแปด นาที หกสิบแปด นาทีเอง ไอ้ สี่สิบหก เนี่ย ลงในลาลิก้านะครับ ไอ้เวลาอีกแค่อีกเท่าไหร่อะ สิบสอง นาทีอะไปลงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ดังนั้นนะครับ ฤดูกาลนี้อนาคตของเซซิโอเนี่ย อย่างที่เขารู้เนาะ เขาไม่ใช่ผู้เล่นหลักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้จะได้รับแก้ไขหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก แจ้งให้กับแฟนอาเซนซิโอทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับ แมนยูไม่หยุดนะครับในการที่จะไล่ล่าแฟรงกี้นะครับ สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือเอริก เทนฮากได้แจ้งบอร์ดไปแล้วนะ และสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะขอเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะครับ คาดการณ์กันว่านะครับแมนยูจะมาด้วยเงิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ต้องจบนะครับ มกราคมนี้ต้องจบนะครับ ก็รอดูกันนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้กันนะครับ พรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นนัดที่ สิบสาม นะครับจาก สามสิบแปด นัดนะ พรุ่งพรุ่งนี้นะคู่แรกนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับส่วนคู่ที่เตะ สามทุ่มตรงนะครับจะมี สอง คู่นะจะเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับแมนซิตี้เจอกับไบรตันส่วนคู่บิ๊กแมตช์ในวันเสาร์นะครับเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ เป็นคือเดี๋ยวผมจะทำ preview ต่อเลยนะครับส่วนเกมวันอาทิตย์นะครับต้องขอพูดหน่อยนะครับวันอาทิตย์เขาจะแข่งขันกันสี่ทุ่มสี่อ่าขออภัยนะครับสองทุ่มตรงสี่คู่ก็จะมีวูฟแฮมตันเจอกับเลสเตอร์นะครับแอสตันวิลล่านะครับเพิ่งปลดสตีเฟนเจอราร์ดไปนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเซาท์แฮมตันเจอกับอาร์เซนอลฟูลแลมเจออาร์ลีสเจอฟูลแลมนะครับแล้วก็คู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับก็จะจะเป็นสเปอร์เจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่คืนวันจันทร์นะครับก็จะเป็นเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธนะครับ เข้าสู่การ preview เกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนเชลซีนะครับตอนนี้นะครับเชลซีเนี่ยอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับห้าของตารางนะครับการแข่งขันในนัดนี้แน่นอนครับข่าวจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือนัดนี้เนี่ยแมนยูจะไม่มีโรนัลโดนะครับซึ่งจะไม่มีชื่อในเกมกับเชลซีในเกมนี้นะครับเชลซีเองเนี่ยไม่แพ้ใครเลยมาห้านัดนะครับหกนัดละแล้วที่สำคัญก็คือเวลานี้นะครับเคป้าเนี่ยกลับมาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมจะ preview ในส่วนของรายละเอียดล่าสุดนะครับก็คือหกนัดหลังสุดของเชลซีนะครับ หกนัดหลังสุดของเชลซีไม่แพ้ใครเลย ชนะรวดจนถึงนัดล่าสุดเนี่ยมาเสมอแค่นั้นเองนะครับชนะรวดมาตลอดและเพิ่งมาเสมอนะครับในขณะที่ Manchester United นะครับก็หกนัดหลังสุดเนี่ยแพ้นัดเดียวเสมอหนึ่งนัด ที่เหลือชนะสี่นัดนะครับสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะเสมอแล้วก็เพิ่งชนะมาชนะสเปอร์มาดังนั้นฟอร์มคู่นี้จะสูสีกันมากนะครับ ข่าวภายในทีมของอ่าเชลซีนะครับเทียโกซิวานะครับฮาคิมซีเยกนะครับก็พร้อมลงสนามนะครับบอกไว้เลยพร้อมลงสนามนะครับแต่นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามเนี่ยก็จะมีเรสลี่โฟฟอน่าเจ็บเข่านะครับลิชเจมผ่าตัดเข่าเนาะแล้วก็เอ็งโกโลกองเต้ hamstring นะครับก็ต้องพักยาวสี่เดือนอย่างต่ำนะครับ ในส่วนของเอมริกโอบามายองลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับก็จะเป็นผู้เล่นหลักๆในทีมนัดนี้แน่นอนนะครับก็อามันโดโบย่าไคฮาวเวอร์สพร้อม standby นะครับส่วนในขณะที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับนักเตะที่ไม่ลงสนามไม่ได้ก็จะมีแอสซอลตูเซเบ้แบรนดอนวิลเลียมนะครับบิซาก้าแม็กควายดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับซึ่งเจ็บกล้ามเนื้อแล้วก็อองโตนี่มาซิยาลนะครับที่เจ็บหลังนะครับ ก็นัดนี้นะครับจะไม่มีโรนัลโดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ คริสเตียนเอริกเซนจะได้ลงสนามในเกมนี้แน่นอนนะครับ เรามาดู line up นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเชลซีก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเคป้านะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็น เทียโกซิวากับชโลบานะครับฝั่งซ้ายเป็นล็อกเตอร์ชีตนะครับแบ็คขวาเป็นเซซ่าอัสรีกัวต้านะครับ ส่วนคู่กลางนะครับก็จะเป็นจอร์จินโยกับมาเตโอโควาซิตนะครับมี ชิเวลเป็นเป็น playmaker นะครับ อ่ามีมีเมสันมาเป็น playmaker นะครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นชิเวลสเตอร์ลิงและโอบาเมยองนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนเชลซีนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด เดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็น อาวารานกับมาร์ติเนสนะครับแบ็กซ้ายเป็นชอแบ็กขวาเป็นดาโลนะครับ คู่กลางนะครับก็จะเป็นเฟร็ดล่างทองจับคู่กับคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ playmaker ก็จะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นซานโชแรดฟอร์ดหน้าเป้าและแอนโทนีนะครับชุดที่ชนะสเปอร์นี่แหละนะครับใช้ต่อไปเลยนะครับมาที่การทำนายผลนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเสมอกับเชลซีนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเสมอกับเชลซีนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูและแฟนเชลซีได้ทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงรายละเอียดของโรนัลโดทั้งหมดแล้วนะครับโทษของโรนัลโดนะครับก็คืออีกสามวันแยกซ้อมเดี่ยวนะครับก็ซ้อมเดี่ยวไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้โดนปรับหนึ่งล้านปอนด์นะครับโดนปรับหนึ่งล้านปอนด์แล้วก็ไม่มีชื่อในเกมกับเชลซีนะครับก็ถือว่าก็ถือว่าแรงไหมสำหรับผมแล้วนะมันคือจุดยืนของโรนัลโดเขายังคงโฟกัสกับการทำเตรียมพร้อมและทำงานหนักต่อไปนะครับก็จะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนี้นะครับโรนัลโดก็บอกกันนะส่วนเรื่องราวของคาเซมิโร่ของเฟสนะครับเฟสล่างทองก็ออกมาบอกนะครับว่าคาเซมิโร่แอนโทนีเนี่ยนักเตะชาวบราซิลเนี่ยสุดสำคัญสำหรับทีมมากนะครับส่วนเรื่องราวของบอร์ดบริหารนะครับก็จอห์นโมทอปจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมนะครับก็อาจจะเป็นช่วงของซัมเมอร์นะครับในขณะเดียวกันนะครับเรื่องราวของมิลันชากิเนียนะครับแมนยูยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะเขาตอนนี้ต้นสังกัดเขาคืออินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้นะครับส่วนอาเซซิโอนะครับก็ความชัดเจนในอนาคตต้องจบฟุตบอลโลกนะครับเรื่องราวของอ่าเฟรงกี้เดยองจะเป็นดีลที่จะกลับมาติดตามกันตลาดเดือนมกราคมนี้นะแต่มองทอปเพิ่งบอกไปนะว่าจะไม่เซ็นใครนะครับส่วนการ preview ก่อนเกมนะครับผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับ การทำนายผลนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ